ทุกเรื่องไฟหน้า Sealion หกครับ ไฟก็จะกระพริบครับไฟออโต้ครับ ปุ่มไฟตัดหมอกครับ ตัวไฟสูงเห็นไหมที่ถามมาเมื่อสักครู่นะครับ นั่นก็คือไฟโปรเจคเตอร์อีกดวงหนึ่งเนี่ยเป็นเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับตัวไฟของรถยนต์ BYD SEALION หก ครับ และ อี พี นี้ครับทุกคนครับ ทุกเรื่องเกี่ยวกับไฟหน้าของ BYD SEALION หก ครับ มาครับทุกคน และนี่คือไฟหน้าของ BYD SEALION หก ครับผม ซึ่งตัวไฟเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวโคมโปรเจคเตอร์ สอง จุดนะอ่าแล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็ตัวไฟหยดน้ำเพื่อความสวยงามด้านในเห็นไหมครับอ่านะครับ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ หลังจากที่กดเปิดรถปุ๊บ นี่เลยฮะ ไฟก็จะกระพริบครับ ไฟหน้าก็จะติดขึ้นมาฮะ ค้างอยู่สักแป๊บหนึ่งสองดวง แล้วก็ดับไปเหลือเป็นแค่ดวงเดียวนะครับ แต่ไฟ Daytime Running Light ยังติดอยู่นะทุกคน และก็ดับหายไปเองนะครับ ประมาณสักสิบวินาที เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอตัวรถกันครับ เข้ามาอยู่ที่ตัวรถแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ก้านไฟกันเลยดีกว่า นี่ฮะสำหรับตัวก้านไฟด้านขวาเหมือนรถญี่ปุ่นนะทุกคนนะสำหรับตัวไฟนะครับ ปกติแล้วตัวไฟจะปิดอยู่แบบนี้ นี่คือสัญลักษณ์การปิดไฟนะฮะหมุนขึ้นมาอีกหนึ่ง step เป็นไฟออโต้ครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะเปิดปิดอัตโนมัติ เมื่อรถเข้าลานจอดรถห้าง เข้าใต้สะพาน เข้าใต้อุโมงค์ที่แสงมันค่อนข้างน้อยนะฮะตัวรถเขาก็จะปรับติดไฟขึ้นมาอัตโนมัตินะฮะหรือเวลาที่เราอาจจะไม่ได้เปิดออโต้ไว้หน้าจอของตัวรถเนี่ยเขาจะแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยโปรดใช้ลำแสงต่ำอันนี้คือเซ็นเซอร์สำหรับการแจ้งเตือนให้เราเปิดไฟเท่านั้นนะฮะไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะครับไม่ต้องตกใจไปหมุนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟหรี่ครับ ไฟหรี่นะอันนี้ก็คือตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะติดเบาๆนะฮะแล้วก็ drop แสงตัว daytime running light ลงหน่อยดึงนะครับอ่ะแล้วก็หมุนลงมาล่างสุดก็คือการเปิดไฟหน้าปกติที่ไม่ใช่ออโต้นะครับก็จะเปิดอยู่แบบนี้เลยนะครับทีนี้วิธีการใช้งานใช้แบบไหนนะฮะแนะนำเปิดออโต้ไว้ก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับและนอกจากนี้ไฟเลี้ยวนี่กดเบาๆหนึ่งครั้งนะฮะ จะกระพริบสามครั้งเห็นไหมเป็นไฟแซงนะหรือว่าถ้ากดเด้งนี่ค้างไว้เลยแบบนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันครับกดนี้หนึ่งครั้งเบาๆจะกระพริบสามครั้งเห็นไหมหรือว่ากดลงไปสุดก็เป็นการปรับไว้ เป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับปุ่มไฟตัดหมอกครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม แต่ไฟตัดหมอกจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อไฟหน้าเปิดอยู่ อ่านะครับเห็นไหม กดหนึ่งครั้งก็จะเด้งกลับนะเห็นไหมสัญลักษณ์จะขึ้นที่ตรงนี้ก็คือตัวไฟด้านหลังก็จะติดขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืนช่วงที่มีหมอกหรือว่ามีฝุ่นที่ ทัศนวิสัยด้านหน้าไม่ดีเพื่อป้องกันรถด้านหลังเขาชนท้ายเรานะครับวิธีการปิดก็กดอีกครั้งหนึ่งสัญลักษณ์ก็จะหายไป อีก step หนึ่งก็คือเรื่องของไฟสูงครับไฟสูงเหมือนรถทั่วไปนะ ดันด้านหน้าเป็นการเปิดค้างสำหรับตัวไฟสูงเห็นไหม ดันไปอีกครั้งเป็นการปิด หรือการ drop ไฟด้านหน้า เพื่อขอสัญญาณเพื่อให้สัญญาณรถคันหน้าเห็นไหมกดเข้ามานะครับ ตามคำถามที่ถามมาเมื่อสักครู่นะครับ นั่นก็คือไฟโปรเจคเตอร์อีกดวงหนึ่งเนี่ยเป็นไฟสูงนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากดแบบนี้นี่ไฟสูงจะติดนะฮะและไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าเนี่ยอีกลูกหนึ่งเนี่ยก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้ง่ายๆนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองดวงนะฮะที่อยู่ด้านขวาหรือว่าซ้ายของตัวรถเนี่ยหนึ่งดวงจะเป็นไฟสำหรับไฟต่ำปกติทั่วไปได้อีกหนึ่งดวงเนี่ยจะเป็นไฟสูงเท่านั้นนะฮะก็จะติดขึ้นมาเฉพาะเวลาที่เรา drop ไฟหรือว่าเปิดไฟสูงค้างไว้เท่านั้นนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งของตัวไฟที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะก็เข้ามาที่เมนูตั้งค่าครับกดไปที่รูปตัวรถครับกดไปที่การตั้งค่ารถยนต์ครับผมแล้วนี่ฮะมาที่ไฟส่องสว่าง และไฟสร้างบรรยากาศเลื่อนลงมาด้านล่างครับนี่ฮะในช่องนี้เห็นไหม ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่กลางวันนะฮะมีช่องเปิดปิดตรงนี้นั่นก็คือตัวไฟ daytime นั่นเองไฟ daytime running light มีไว้ให้เปิดและก็ปิดนะครับ นี่กราฟิกก็จะขึ้นมาเห็นไหมตัวไฟ daytime นะครับ ปิดก็คือ อาจจะประมาณว่าหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้ในกิจกรรมแคมปิ้งจอดกลางคืนนอนนะฮะเพื่อไม่ให้ตัวรถเนี่ยไฟของเราไฟ daytime เราเนี่ยไปส่องตาคนอื่นเขาเต็นท์ข้างๆอะไรเขาเราก็สามารถที่จะปิดไว้ได้นะครับหรือว่าอาจจะใช้รถในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างอาจจะไม่ได้ใช้แสงสว่างเลยอยากจะปิดไฟก็สามารถปิดได้จากตรงนี้นะทุกคนนะตรงนี้นะนี่นะครับ ไฟแสงหน่วง เวลาตอนขาออกแสงหน่วงเวลาตอนขาเข้าเรียกว่าไฟ follow me home นะครับก็คือเวลาถ้าเป็นตัวขาออกนะ เวลาที่เราดับรถแล้วปุ๊บกด start stop รถ แล้วลงไปที่ตัวรถข้างล่างเรากดล็อกปุ๊บกดล็อกรถหนึ่งครั้งนะรถจะล็อกทันทีและก็ไฟด้านหน้าเนี่ยจะติดให้ตามเวลาที่เราตั้งไว้สิบวินาทียี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นานสูงสุดหนึ่งนาทีนะครับหรือแสดงหน่วงขาเข้าเวลาที่เราปลดล็อกตัวรถก็เหมือนกันครับผมไฟหน้าเขาจะติดไว้ให้แล้วก็หน่วงเวลาตามที่เราตั้งไว้นะฮะ นี่เลยนะครับสูงสุดหกสิบวินาทีก็คือหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับจำลองสถานการณ์ประมาณว่าเราไปจอดรถอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็อยากจะเข้าบ้านอ่ะจะเดินไปเปิดประตูบ้านนะฮะ แต่บ้านหน้าบ้านไม่มีไฟเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะหน้าบ้านไม่มีไฟไฟ follow me home จะเปิดสติดให้เรานะฮะนานสูงสุดหนึ่งนาทีตามที่เราตั้งได้โดยที่รถของเราล็อกอยู่นะครับก็เพื่อความปลอดภัยต่อทรัพย์สินอะไรของเราต่างๆก็แล้วแต่นะฮะเราสามารถเดินไปเปิดรถได้เอ้ยเดินไปเปิดหน้าบ้านได้นะฮะก็เข้าบ้านได้แล้วก็กลับมาที่ตัวรถปลดล็อกแล้วก็ขับรถเข้าบ้านได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ก็ดีนะถือว่าดีนะฮะ ลองเล่นดูครับ มาดูในเรื่องของการปรับไฟหน้ากันบ้างครับทุกคนครับ Sealion หก เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับที่หน้าจอเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับวิธีการก็คือแกะตัวฝาครอบด้านหน้าเครื่องตัวนี้นะฮะวิธีแกะก็ง่ายๆแค่ดันตัวปุ่มพลาสติกลงไปก็จะเด้งออกมาครับยกขึ้นมาปุ๊บนะฮะก็สังเกตได้เลยในตัวซอกโคมไฟทั้งซ้ายและขวานะก็คือแกะซ้ายสำหรับปรับด้านซ้าย แกะขวาสำหรับปรับด้านขวานี่ฮะมีจุดอยู่ตรงนี้ ใช้ไขควงธรรมดาของเราเลยนะหมุนเข้าไปนะฮะจิ้มเข้าไปแล้วก็หมุนนะฮะลองปรับหมุนดูก่อนว่าซ้ายหรือขวาคือไฟขึ้นหรือไฟลงนะฮะจุดนี้เลยนะครับหลายๆคนที่บอกว่าไฟหน้าสูงเกินไปไฟหน้าต่ำเกินไปก็สามารถที่จะปรับได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นแบบแมนนวลนะฮะแต่ตัวนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันมีสองจุดนะฮะจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับนี่ในรูนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เยื้องกันมาอีกนิดหนึ่งนะฮะลองปรับดูนะครับน่าจะเป็นแนวของตัวไฟนั่นเองนะครับว่าเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรมากน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับได้เองจากตรงนี้ง่ายๆเลยครับ
ก็เรียกว่าไขข้อสงสัยกันไปนะสำหรับหลายคนที่ยังงงงอยู่ หรือว่าใครรับรถใหม่ต้องดูคลิปนี้นะฮะในเรื่องของไฟหน้าก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตรีด้วยนะครับผมตรีครับ Sales Specialist BYD CG บางใหญ่อยากจะทดลองขับ อยากจะซื้อรถใหม่เจอกันที่นี่ครับผมทุกช่องทางชื่อ BYD Band ที เอช ครับอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ